น้องเสาร์นี้เรากะนะครับมาฮอด คันที่สองนะครับวันที่สิบเจ็ดมีนานะครับ เมื่อคืนก็ติดนะครับปวดสิมาประมาณ สองสามทุ่มนะครับ แล้วก็เสาร์นี้ก็มาอยู่บัวเชษต่อ เป็นสามสิบหกแรง ที่บ่ได้ร้องของอยู่พี่น้องนะครับถ้าคนงานเขาเจ้ามาก็สิได้ร้องอยู่เอาลงมาเลยแอะ เอาลงมาเลยไอ้เราเอายี่สิบผืน ผ้ากับผืนสองร้อยห้าสิบบาทนะครับถ้าผู้ใดบ่มี นะครับอยากสั่งน้ำเฮา ก็สั่งได้นะครับถ้าผู้ใด เอาไปใส่แล้วขันบ่พอกะนะครับจังโทร แล้วก็ ผมจะส่งทางเคอรี่หรือ ให้นะครับหรือแฟกซ์ให้นะครับ ส่วนมากก็บ่พอดอกพี่น้องนะครับใช้งานจริง บ่ทันใจเฮานะครับ ต้องผ่าหลายจักหน่อยนะครับ นี่ไอ้แล้วก็เอายี่สิบผืน อยู่บัวเชษนะครับสุรินทร์เฮา นะครับ รอบหน้าก็ยังอยู่อีสานใต้อยู่คือเก่านะครับสามคันนะครับเด้อ นะครับสามอำเภอนะครับ ไผ่บึงบ่ แล้วก็สิเป็น บัวเชษ กันทะลักบ่พี่น้องนะครับต้องไปเบิ่งกระดานจำบ่ได้ครับ รอบมือฮื้อนะครับก็ยังอยู่ อีสานตอนล่างอยู่นะครับอีสานใต้นะครับสุรินทร์ศรีสะเกษนะครับ สามคัน มีสองกระบอกคันหนึ่งนะครับอยู่อำเภอไผ่บึงนะครับ <coughs> ครับตัวนี้เขาก็ นะเป็นเหล็กรางน้ำทั้งคันนะครับปลดอัตโนมัติ นะครับถ้าผู้ใดอยากสั่งผ้าก็สั่งได้นะครับ เมื่อคืนก็เป็น two in one นะครับเด้อพี่น้อง two in one บวกตัวดีดผ้าบวกตัวยกมันบวกคีบอ้อยนะครับเพิ่นเอามาคีบไม้นะครับ เพิ่นเมาไม้ยาง นะครับตัวนี้ นะครับคอยติดตามน่าจะได้ร้องให้พี่น้องเบิ่งน้ำนะครับถ้าคนงานเขาเจ้ามาฟันหัวมันนะครับ ข้างหน้าเพิ่นกำลังถอนมันพอดีนะครับต่อหน้าผมนะต่อหน้าบ้านเราเลยนะครับนะครับเรียบร้อยนะครับ กำลังตีสติกเกอร์นะครับ เดี๋ยวสิยกให้เบิ่งจักเล็กจักน้อยนะครับก็สิได้เดินทางกลับนะครับ รอบหน้าก็สิมาสุรินทร์กับศรีสะเกษนะครับสามคันคือเก่าแหละครับ มือฮื้อนะครับเด้อ นะครับ สองรอบนะครับ น่าจะมีสามรอบนะครับ เพราะว่า อีกคันหนึ่งก็อยู่บัวเชียดนี่แหละ แต่ว่านัดเราบ่ต้นเดือนปลายเดือนนี้ก็ต้นเดือนหน้านะครับ สี่สิบเจ็ดแรงเขาเจ้าโทรไปสั่งเมื่อวานนะครับพอดีรอบต่อไปมันเอามาบ่เบิดนะครับมันเตรียมสามคันแล้ว นะครับสี่สิบเจ็ดแรง นะครับกะ ถ้าผู้ใดบ่ทันได้นะครับ ไปปลายเดือนหรือต้นเดือนเมษาผมจะขึ้นมาอีกรอบหนึ่งนะครับเด้อสำหรับสายสุรินทร์ศรีสะเกษนะครับ บุรีรัมย์นะครับเด้อ โซนทางนี้นะครับอุบลจังซี่นะครับ บ่ปลายเดือนนี้ก็ต้นเดือนเมษาผมจะขึ้นมาอีกรอบนะครับเด้อ เพราะว่าผมจบรอบนี้ผมก็สิขึ้นเอ้ยรอบอีกรอบนึงจบอีกรอบนึงผมจะขึ้นไปทาง กาฬสินธุ์แล้วนะครับผม ทั้งกาฬสินธุ์ขอนแก่นอุดรนะครับ แล้วก็จังสิวนกลับมา ทางนี้อีกปลายปลายเดือนหรือต้นเดือนเมษายนนะครับ เพราะว่าผมก็ขึ้นมาสองรอบนี่แล้ว รอบหน้ากับรอบที่สามนะครับรอบมือฮื้อนะครับรอบวันที่สิบเก้านะครับ ครับเราสิยกพี่น้องเบิ่ง นะครับ ล็อกไว้สุดเทินมันสิตกเออละ นะครับรอบหน้าสามคันเด้อครับพี่น้องเด้อ ไผ่บึงนะครับ กันทะลักเราเอียงบุอีกอำเภอหนึ่ง นะครับ ยกเล็กๆนะตัวนี้ใบดันกับปกตินะครับเด้อเขาสิมีกระบอกไม้ไม้เบิดนะครับเป็นกระบอกใหญ่ control แกนเดียวสี่สิบลิตรนะครับสายไฮดรอลิกสองชั้นนะครับรับประกันระบบน้ำมูกน้ำมันนะครับผม นะครับกระบอกซึมกระบอกหัวสายแตกนะครับ control ซึม control แตกนะครับกะเคลมได้นะครับพี่น้องแต่ว่าเบื้องต้นนะครับให้พี่น้องถ้าเป็น control กะนะครับ ลองเปลี่ยน O-ring หรือว่าขันเกลียวเพิ่มนะครับเพื่อเวลาใส่งานไปมันฮ้อนมันซึมมันหยังเขาก็ขันเพิ่มเบื้องก่อนนะครับ เพราะว่าบางคันมันก็ซึมบางคันมันก็บ่ซึมครับแต่เขานะครับ เบื้องต้นก็คือนะครับ ขันเข่าเพิ่งนะครับ เพราะว่าหางเทียมันฮ้อนมันก็ซึมนิดน้อยๆนะครับเพราะขันเพิ่มเอานะครับ นะครับบ่ได้ร้องดอกเนาะรถแกเดี๋ยวรถแกเพิ่นมาเด้อล่ะ เพิ่นฟันกำลังฟันอยู่
แกยังบ่ทันได้มาอยู่
นั่นเด้รถแกนั่นแม่นบ่คือของคน ของคนคนละคนเด้ นะครับ บ่ได้ร้องดอกพี่น้อง คนงานมาประมาณ สามโมงเช้าเนาะ <laughs> หัวตะมาเนาะงอมหงอยงอมหงอยมาอยู่ งานเหมางานเหมา เป็นงานเหมา <laughs> นะครับโอเคเฮาก็สิเดินทางกลับโคราชกันนะครับอำเภอคงโคราชนะครับ รอบวันที่สิบเก้านะครับขึ้นมาสุรินทร์กับศรีสะเกษที่เก้านะครับผมสามคันนะครับเด้อ แล้วก็น่าจะเป็นปลายเดือนหรือต้นเดือนหน้านะครับก็มาอีกรอบนะครับถ้าผู้ใดสิเอาก็น่าจะได้ช่วงนั้นแหละ นะครับก็ฝากฟังจักหน้อยนะครับ เอาพี่น้องเนาะจังไปพอกันนะครับ